สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเก็บเห็ดกันครับ ปล่อยระยะเวลาครับ ตอนนี้ก็ค่ำแหน่จักหน่อยแล้วครับ ตอนนี้ประมาณ 6 โมง 6 โมงครึ่งครับ เกือบทุ่มหนึ่งเลย แต่อากาศยังนั่นอยู่ บานแล้วครับ ซุมที่มันงัดดินขึ้นมานี่ เอาเลยครับนี่ ไงเอาเลย เมื่อกี้ไปเก็บอยู่สวนพุ่นก็ได้อยู่ประมาณแกงหนึ่ง ถ้ามันเสียนั่นก็ได้ นี่ครับ นี่ หักออกเลย ลงไปเชื้อเฮา นี่ครับ อึ๊บ นี่ไว้นี่เลย ลงถมเชื้อเลย ดอกงามๆ นี่ครับ ไข่ขึ้นมาใหม่ก็มีครับ เบิ่งดู ขึ้นอยู่ดินใหม่ๆ เลยเด้ครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งอีกหม่องหนึ่งกำลังขึ้นคือกันครับ นี่เพื่อนๆ อยู่ตรงข้ามกัน ผมบอกแล้วว่า เห็ดอยู่หม่องนี้นะครับ มันสิเป็นคือ ถ้าฝั่งนั้นเกิดนี่ ฝั่งนี้เกิดครับ นี่เห็นบ่ เบิ่งอันนั้นกิน ไข่บักใหญ่หนึ่งพุ้นล่ะ มันขึ้นอยู่สามสี่ไข่นี่ครับ ขึ้นอ้อมเลยเด้นี่ แม่นเบิดนี่ ขาวๆ นี่ครับ เชื้อ เพิ่งขึ้น เบิ่งบักหอยมันกินนี่ นี่ก็ขึ้น นี่ก็แม่นเด้ครับ นี่มันสิขึ้นเป็นสายไปเลยครับ ถ้าบ่อยากยำมันไปเลย มันสิไปจังซั่นครับ นี่จากเชื้อหม่องนี้ครับ มันสิไปแล่นไปจังซั่นครับ อ้อมต้น จั่งว่าบ่อยากยำปานใด ระยะ นี่ครับ พวกนี้คือมื้ออื่นพอเก็บ ถ้ามันสิแกงก็เก็บโลดแหล้ว <laughs> พอสิแกงให้ยายกิน ชุดหนึ่งก็สิเอาเลยครับ นะ พอดีไข่ ผมสิดึงเอาเลยเด้อ อันนี้มันสิเป็นไว้ถ้าเฮ็ดเชื้อนี่ครับ มันกินเน่าแล้ว เอานั่นเฮ็ดเชื้อไว้เลยครับ นี่ไข่มันนี่สิเอาเลย สองไข่ บักใหญ่เลยครับ เนี่ยเห็นบ่นี่ครับ นี่แตกออกมาแล้ว มันดิน มันฮ้อนครับนี่ มื้อนี้อากาศฮ้อน นี่ขึ้นมาเนี่ยครับ ตุ่มไข่เห็ดมาได้เลยครับ ไข่เห็ดระโงกเลยครับ นี่ครับ อ้อมต้นเลยเด้ครับ ถ้ามันได้ออกนี่ นี่ เห็นบ่นี่ เปิดออกใหม่ๆ แม่นเลยครับ มีหมดแหละครับ แถวนี้ แล้วสิแล่นลงไปพุ้นแหละครับ อันนี้เชื้อ แล่นลงไปพุ้นแหละครับ มื้ออื่นมีเก็บอีกครับ แต่ว่าอาจจะเก็บตอนแลงพุ้นแหละครับ เพราะว่ามื้ออื่นนี่ผมสิบ่เก็บตอนเช้าดอก เพราะว่าบ่ได้เก็บกินเนาะ สิเก็บเฮ็ดเชื้อ มันสิแล่นลงไปพุ้นแหละครับ เป็นระยะ ถ้าฝั่งนี้ออก ฝั่งนี้ออก ฝั่งนั้นจั่งใดก็ต้องออกครับ เห็ดมันชุดเดียวกัน อึ๊บ เห็ดมันมาชุดเดียวกัน จั่งใดมันก็ต้องออกเนาะ เดี๋ยวใส่ไฟหม้อแบตก่อน สิพาย่างหาทางใน ย่างเบิ่งพร้อมแล้วครับว่าเห็ดมันออกระยะใด เฮาสิได้มาเอามื้ออื่น เฮาสิได้ย่างมาเอาถืกเนาะ ใต้นี่มันสิเห็นเร็วครับ อันถ้าได้เป็นไข่นี่มันสิขาวเปิ้นๆ เลยครับ มันสิสะท้อนแสง สีเอาๆ อยู่เด้อครับ อากาศมื้อนี้ อันนี้เห็ดหยังบุจนเปื่อย ผมขออนุญาตแยงเบิ่งก่อนเด้อ หางเดียวมันอยู่ใต้ไม้หญ้านี่เฮาบ่เห็นเด้อครับ บัดถ้าเฮาบ่เห็นนี่ พุ้นละ บานพุ้นละ ค่อยสิรู้ว่ามีเห็ด สิอยู่กลุ่มจั่งซี้ แล่นเชื้อลงมาจากพุ้น แสดงว่ากลุ่มนี้มื้ออื่นต้องมีครับ นี่แถวนี้ มื้ออื่นต้องมีดอกเห็ดแถวนี้แท้นี่ บ่เปิดแล้วครับ ไป ย่างเข้าไปหาในป่าเลิกโลด บ่อยากเปิดมัน แต่ว่าผมว่ามีอยู่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เห็ดอยู่ซื่อที่แยง ทางในเป็นจั่งใดเนาะ ทางใน บางเทื่อหึมหลายก็บ่ออกเลยครับ พวกเชื้อรานี่ ถ้าหึมหลายมันก็บ่ออก ส่วนทางในบ่เห็นมีสะท้อน บ่มี แสดงว่าเห็ดทางในนี่บ่ออก ถ่าอีกจักหน่อยนี่ก็สิเต็มอีเหล่คือกันล่ะครับ ลอยหลังเฮาแป๊บเดียวเด้ เห็ดนี่ <laughs> บ่โดนเด้ครับ บ่เข้าสวนมื้อสองมื้อนี่เห็ดบานถิ่มหมด หาลางเทื่อคิดว่าแต่มันบ่ออก เฮาชะล่าใจ เฮาบ่เข้าสวนเนาะ ก็มันลี้อยู่นำลำหญ้า เฮาบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ ออกดอกสองดอก หาลางเทื่อ บ่ได้ออกหลายดอก แต่ว่าหั้งดอกใหญ่ เฮาบ่มาเบิ่งแฮงบานเร็ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลักไข่โคโลเคเลอยู่ก็มีได้หาลางเทื่อ อ๋อ บ่แม่น นึกว่ามันไข่เห็ด แสดงว่าหม่องนี้สิออกแล้วนี่ ขึ้นนั่นเกี้ยขาวๆ แล้วครับ หม่องนี้ออกดูกว่าหมู่นี่ ต้นนี่ เชื้อแฮง สวนอยู่ทางหลังนี่มันเป็นชั้นหิน เพิ่นเอิ้นหินน้ำนอข้างล่าง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ บ่ต้องตกใจเด้อ ถ้าพื้นที่เจ้าของ โอ้ โอ้ มันออกอยู่นี่ดิ ไข่เห็ดครับผม ย่างมาก็พ้อไข่เห็ดแล้วนี่ พู้นล่ะ สอง ตัวนี้ควรกำจัด เบิ่งมันกินเป็นเวิ้ง นี่ อันนั้นกิน หอยทากกินเบิ่งเนี่ย มันก็ว่าลักกินเอาจนว่าเนาะ นี่ตัวหนึ่ง หอยทากนี่ควรกำจัดเลยครับ บ่ต้องไว้ ถ้าเป็นกิ้งกือนั้นมันสิบ่ไข่หลายดอกครับ มากินตัวเดียวอิ่มแล้วมันก็หนี ไปไข่ไว้หม่องอื่น ให้หาขี้หาอันนั่นหม่องอื่น แต่ว่ากิ้งกือนี่ โอ้ แต่ว่าอันหอยนี่มันแพร่หลายเลยครับ มันไข่เทื่อละเป็นพันฟองบ่จัก นี่เฮามาเจอนี่ละ ดอกหนึ่ง ปาดเอาเลยครับ นี่ เอาไปตื่มกัน ได้หลายอยู่ดอก เมื่อกี้ก็ไปเก็บ พาแฟนไปเก็บอยู่ทางสวนยางนา 2 ปีเฮา เห็นไข่อยู่จุเดียวครับ อยู่นี่ก็ได้ นั่นดิ ดอกหน่อยหนึ่ง ลักออก เอาไปตื่มกันไปแกง ให้ยายแกง ให้ยายป่น พอได้ตื่มกัน ลักอันออกอยู่นำหญ้าก็มีเด้ครับ หางเทื่อ ถ้าเบิ่งบ่คัก อึ๊บ เทิงนี่ เนี่ยครับ มันเป็นชั้นหินเด้นี่ ทางเทิงนี่ครับ นี่ ต้นยางถ้ามันเป็นหินหนามหน่อ ทางล่างมันเป็นชั้นหินครับ พื้นที่หม่องนี้ เพื่อนๆ ถ้ามีดินแบบนี้ก็ปลูกได้คือกันเด้อ เกิดคือกันครับ เห็ด เพิ่นถามผมนะ เป็นหยัง อันพวกอยู่นำหินหยัง เพิ่นว่ามันบ่เกิด โอ้ย เกิดหมดครับ แต่อยู่เทิงภูหินก้อนบักใหญ่อยู่ มันยังไปเกิดเห็ด มันต้องมีดินแทรก แล้วก็มีเชื้อ เกิดคือเก่าครับ อันนี้โดยประสบการณ์หรอกว่าของพี่สาวนี่แฮ่งเกิดดีครับ ถ้ามีหิน เป็นเงาเป็นเงาพุ้นแล้ว เห็ดเกิดนะ เห็ดเกิดอยู่นำหินนะครับ บ่แม่นเกิดหน่อยเด้ ดอกบักใหญ่ เป็นเงาเป็นเงา ผมเคยถ่ายคลิปลงเทื่อนึงอยู่ครับ มันเกิดเป็นแผงพุ้นครับ อยู่นำหิน ต้นยางมันก็เกิดงามคือกันครับ ต้นยางก็ได้ อันนั้นเห็ดหยังน้อนั่นน่ะ เดี๋ยวไปคือทรงบานๆ เห็ดเบื่อจ้ะ <laughs> แย่งไปเห็นเห็ดเบื่อ แถวนี้นี่ขึ้นหลายเด้ครับ ยามช่วงต้นฝนเอาๆ นี่แถวนี้นี่ ห้วย ขาวจันทร์พานหมดเลยครับ ขี้ไข่มัน เหลือง เออ พู้นแหล้ว <laughs> ยามมาเก็บ เหลืองงาม อยู่โซนทางในนี่เหลืองงามครับ เห็ดเหลืองอย่างเดียวเลยครับ บ่มีเห็ดส้มผสมเลย มา จะทุ่มหนึ่งแล้วเด้ครับ อากาศยังเหมือน 5-6 โมงแลง เข้าไปทางในมันอยากมืดแน่ ผมก็เลยใส่ไฟหม้อแบต อ่ะ ตอนนี้เราออกมาที่แจ้งแล้ว ปิดไฟ ย่างต่อครับ มาชมสวนหลังบ้านกันครับ ฝนตกเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่ครับ ตกแล้วบางยานี่ ฝนก็ได้ พาย่างเลาะเบิ่งหางเดียวพ้อไข่เห็ด มันสิได้หมายไว้ โอ้ นี่ ใกล้ๆ กับบ้านแล้วนี่ เห็นบ่ครับ นี่ ใกล้ๆ ทางนี่ ย่างมาตลอดยังบ่เห็นนี่ เห็นบ่ครับ มืดเดียวบานแล้วนี่ นี่เฮาบ่รู้ เฮาปล่อยแป๊บเดียวนะครับ เห็ด เฮาปล่อยบ่เผลอแป๊บเดียวมันบานถิ่มเลยนะครับ เห็ดนี่ เห็ดเชื้ออะไรพอดี เดี๋ยวเข้าไปเห็นดอกหนึ่งข้างใน เสร็จละ แห้งมากว่ามันอยู่นี่ อันนี้ละ นี่ครับ โอ้ เอา บาน บานก็เอา มะม่วงกะเทิงสุก หล่นถิ่ม มะม่วงสุก เอาไปให้แม่ก่อน หางเทื่อ มันมักเลยเด้ มะม่วงสุกนี่ สุกนอกฤดู <laughs> ดกคักอยู่เด้ครับ ต้นมะม่วงก็ได้ พอได้กินส้ม อ่ะ คือสิหมดแล้วครับ เก็บก่อนครับ ได้ประมาณนี้แหละครับ เพื่อนๆ มื้อนี้ได้เคิ่งตา บ่หลาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ มักก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ